แต่ทะเบียนรถไว้ได้ปะไม่ใช่ค่ะ การจำนำคือการประกันการชำระหนี้ประเภทหนึ่งแต่เป็นทรัพย์ที่สังหาริมทรัพย์เขาเรียกว่าจำนำ ถ้าเป็นเรือก็ต้องเอาเรือมาจอดไว้ที่หน้าท่าท่าหน้าบ้านถ้าเป็นรถก็เนี่ยอย่างเนี้ยเพื่อนบ้านของอาจารย์เนี่ยวันนี้รถเก๋งสีนั้นอีกวันหนึ่งรถเก๋งสีนี้รถมอเตอร์ไซค์ก็หลายคันเลย เพราะอาชีพเขาคือปล่อยเงินกู้ เพราะฉะนั้นหลักการถ้าจำนำต้องเอาทรัพย์มาถ้าถึงเวลาแล้วเขาไม่ใช้ก็มีหนังสือทวงถามหนี้ไป ให้ขั้นตอนนะขั้นตอนทำไมต้องมีหนังสือทวงถามหนี้ ให้ให้ทนายความทำหนังสือทวงถามหนี้ไปโนติสอ่ะเพราะมันเป็นหลักฐานในการดำเนินการทางคดีไงถ้าเกิดว่าเขาทวงถามหนี้ไปแล้วลูกหนี้กลัวกังวลก็มาฮะมามาใช้เลยก็ได้ก็ไม่ต้องถึงศาล แต่ถ้าลูกหนี้ยังเพิกเฉยก็ถึงศาลขั้นตอนการถึงศาลเมื่อเมื่อไปถึงศาลและขั้นตอนก็คือไม่มี ก็เราก็สามารถที่จะให้ทนายดำเนินการขายทรัพย์ที่เขามาจำนำเนี่ย ชำระหนี้ได้ถ้าไม่พอก็ไล่ก็ก็ค่อยไล่เบี้ยทีหลัง